เอาล่ะ สวัสดีด้วย ผม CPU เองนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกสคริปต์ map All Star ซึ่ง เอาจริงเนี่ยจะฟาร์มไม่ถึงเวลสักร้อยไม่เดี๋ยวร้อยเฮียก็จะฟาร์มไม่ถึงสักเวล40แล้วจะไปซื้อตัวมา แต่ว่าขี้เกียจฟาร์มแหละ ก็เลยมาแจกเลยดีกว่านะขี้เกียจมากนะครับก็ที่มารีวิวเนี่ยก็เป็นของค่าย river hub นะครับ ก็ hub นี้เนาะนะครับ ก็เอาสคริปต์ตรงนี้ได้เนาะนะครับ ก็นี่เป็นสคริปต์ฟรีนะครับ แต่ว่ามันมี World Pass ด้วยนะครับ เป็นมี World ฟรีกับ World Pass นะครับ World ฟรีตรงนี้ ส่วน World Pass ก็ต้องซื้อนะครับ ซื้อในเว็บนี้เนาะนะครับถ้าเป็นคนไทยนะ แต่ว่าถ้าเป็นคนยังไงครับต่างชาตินะครับ ก็ PayPal only เนาะก็ในตรงนี้นะครับ shopee.gg นะครับว่าไม่มี PayPal ก็ซื้อด้วย True Wallet Gift Card นะครับ200 บาทตรงนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูเว็บดีกว่านะครับ ก็ซื้อตรงนี้เนาะนะครับ World Pass นะครับ ก็เป็นคีย์นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับนี่ก็คือล็อกอินนะครับ ผมสมัครกันแล้วเนาะ ก็ซื้อตรงนี้ได้หรือว่าจะ random ก็ได้นะครับ แต่ว่าโอกาส1/10นะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวแจกแบบ All Star นะครับ ก็ผมจริงอ่ะตอนแรกไม่อยากจะแจกหรอกแต่ว่าพอดีเห็นมันโผล่มาก็เลยอยากจะแจก ซึ่งผมก็เติม game pass ไป3 game pass นะครับ <laughs> รู้ว่าเติมทำไมนะ ก็ช่างแม่งเถอะ ก็ run สคริปต์มาแล้วนะครับ ก็นี่สคริปต์ก็ run มาแล้วนะครับ ก็เป็น UI อย่างนี้นะ ก็กด Ctrl ฝั่ง Enter ได้นะครับนี่นะครับ มาดู main กันดีกว่านะครับ Auto Join เนี่ยก็เลือกแบบกันนะครับ Auto Replay ก็เป็นการแบบเล่นเล่นอีกรอบหนึ่งเป็น Replay Extreme Extreme มันจะมีโหมด normal กับโหมด Extreme แล้วก็ถ้าเลือก Extreme ก็มอนจะโหดละมั้งน่าจะโหดขึ้นนะ แล้วก็อาจจะพวก speed ก็อาจจะ speed เร็วขึ้นแอร์ก็เร็วขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะแบบเกมไทย Infinite Mode ก็เอาจริงเนี่ยคือเราเลือกได้นะเส้น Story Mode เนี่ยแล้วก็เนี่ย Infinite Map เนี่ยก็เลือก อันนี้เป็น Story ก็เลือกโหมดก็เลือก map อันนี้ก็เลือก level มันมีนี่ด้วยกับ event นะ เดี๋ยวไป story แป๊บนึงเราจะให้ดูว่า level คืออะไร เช่นนี่ผมเพิ่งเล่นเลยนะ ไม่นานเอง เอาเป็นเช่นอันนี้แล้วกัน map Hidden Village เลเวลก็คืออันนี้หนึ่งสองก็เลือกนะ เนี่ยมันจะเลือกเนี่ยเลเวลมีหกอันใช่ไหมเนี่ยเลเวลนะ นี่ก็เป็น map นี่ Infinite Map นะครับสำหรับคนเลือก Infinite นะตรงเนี้ยต้องเป็น Infinite นะ ก็ auto join ก็เข้าแบบอัตโนมัตินั่นแหละนะครับ Extra เนี่ยก็เป็นเมอร์ลินคูณ4เมอร์ลินคูณ8เอาเออร์วินคูณ4เออร์วินคูณ8นะครับ อันนี้พวกนี้น่าจะเป็น buff นะครับ auto evo เนี่ยก็เป็น เช่นตัวที่ evo ได้ก็เช่น หนวดขาวแล้วกันเนาะหนวดขาวเนี่ย ก็จะอินโวน ไม่ใช่อินโวน ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ delete name ก็จะลบตรงนี้หรอก กับ level ด้วย แล้วก็ตรงนี้รูปดาวปัจจัยแล้วก็นี่ อันนี้ก็ มี infinite full go to FK gem ก็ ถ้ากระเป๋าเต็มเนี่ย infinite infinite เฮีย inventory นะครับ ตันก็แล้วแต่เราจะตันเท่าไหร่ อย่างนี้นะมั้ง แล้วก็น่าจะไปที่ FK gem ก็มันจะมีห้อง FK gem นะครับก็จะเป็นตามเวลา มันจะได้ gem แล้วก็ coin นะครับ นี้ auto delivery spin ก็มันก็จะอยู่ตรงนี่ tracks ตรงนี้ นะครับ ซึ่ง มันได้หนึ่งครั้งต่อวัน น่าจะ ครับ claim delivery reward ก็ นี่ ก็ claim track quest ก็ตรงนี้มันจะเคลมให้นะถ้าเราทำ quest สำเร็จนะ redeem code all code นี่ก็เป็น redeem all code นะของเกมนะ ยังใช้ได้ด้วย PVP มันจะมีโหมด PVP นะ ตรงไหนวะ มันน่าจะอยู่ map Infinite ละมั้ง เดี๋ยวไปดูว่า นี่คือ PVP โหมด เลเวล15บวกบวก ครับ ก็อันเนี้ยเนาะนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าไปอ่านเอาเองแล้วกันนะ macro นะหนึ่งนะขอหนึ่ง อ่ะไอ้เหี้ยเข้าผิด อันนี้ ซึ่ง นะ เนี่ยก็เป็น macro เนาะมี webhook นะครับ ก็ไปสร้าง webhook Discord มาแล้วก็ เอามาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็ noti เนาะแล้วก็เวลา อันนี้คือ webhook round end นะครับ ก็เป็นถ้าจบรอบก็ มันจะแจ้งเตือน webhook มานะ ก็ต้องเปิดตรงนี้ด้วย ไอ้การสีเขียวตรงนี้ ไม่ได้สีม่วง เออใช่สีม่วง <laughs> สีเขียวเฮีย setting ก็เป็น setting อันนี้เป็น manage hop server นะครับโลก hop เนาะนี่เป็น use unlock FPS นะ ก็ไม่ขอกดนะนี่เป็นโลก 2 โลก 1 นะครับ นี่เป็นเครดิตเนาะ เป็น Discord link Buy Steam link YouTube link แล้วก็เครดิต Skyroland นะครับ ก็ตามหลัก main หลักเลยเนี่ย ก็คือมารีวิว macro แหละนะครับ ก็จะโชว์ให้ดูนะเดี๋ยวขอปิด macro ก่อน คือผมใช้นะครับ เพราะว่าผมใช้อะไรผมใช้ไปอันนี้แบบนี้แล้วผมขอไปเข้าไฟล์ตัวรันของเรานะครับ ที่รันเจ้าตัวสคริปต์เนาะ แล้วก็เข้าที่ workspace นะครับ แล้วก็มาที่ workspace river hub นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอ delete ไว้หนึ่งนะครับ delete นี่ก็หายไปละ ไม่มีละ ในนี้ก็อยู่ในนี้ เออใช่ หายไปละ ก็เดี๋ยวเราสร้าง macro ก่อนนะหนึ่งอันนะครับ ก็ง่ายๆก็คือตามผมนะครับ เขียนไฟล์ macro ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ เช่นเอาสักหนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็ทำการ record นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะลองกับโหมดอะไรเดี๋ยว story แล้วกันนะ เป็น story อันแรกนะครับ ก็ง่ายๆเลยขั้นตอนแรกก็คือเรากดมาที่ macro เนาะนะครับ แล้วก็มี save หนึ่งเนาะนะครับ save หนึ่งก็ตามที่เราสร้างไว้เนาะหนึ่งผมขอ delete แล้วก็สร้างใหม่หนึ่งประมาณนี้นะครับ คือเราจะเล่นใช่ไหมเราทำการ record ก่อนเนาะนะครับห้ามกดอีกรอบนะครับ กดโอเคไป กด normal mode อะไรต่างๆ ก็เล่นตามปกติแล้วเนาะนะครับ อันนี้เป็น macro วางตรงวางตัวอัปเกรดอะไรนะครับผมนะนี่เช่นเดี๋ยวผมจะวางตัวตรงนี้ นี่เป็นตัวโค้ดนะครับ ตัวดีมากๆเพราะว่ามันจะอัปเกรด1 wave ก็คือบวก100 damage นะครับ แล้วมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็เล่นตามปกติเลยนะครับ จนจบ map เลย หรือว่าก็อาจจะจบ map มาเนาะนะครับ ก็รอไปนะครับ เราวางตัวไว้ตรงไหนก็วางเลยเนาะนะครับ เช่นเราจะวางตัวตรงไหนเดียวตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ก็วางแล้วก็เล่นตามปกติเราเลยเนาะนี่ก็จะบวก100 damage ใช่ไหมก็ตามที่ผมบอกว่ามันจะบวก100 damage นะครับ LE นะครับสิ่งอะไรก็ว่าไปเนาะก็รอไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมจะวางโงกุลนะโงกุลตรงนี้อ๋อมันวางไม่ได้เหรอ โอ้คุณไม่ใช่ตัว L อะ เออช่างแม่งเลยเหี้ย เอาเป็นว่าผมจะวางตัวนี้ไปด้วยตรงกลางใช่ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเล่นอัปเกรดต่างๆไปนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะทำการ fast speed นะครับ จนจบแมปแล้วก็จะมาให้ดูนะครับว่าพอรอบต่อไปหลังจากที่มันเซฟแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า โอเค ตอนนี้ก็ record เสร็จแล้ว ก็คือเราทำการ save สำหรับเจ้าตัว save ที่1ไว้แล้วนะครับ ก็นี่ save ที่1เนาะ แค่นี้แล้วก็สามารถ ทำการ select save one แล้วก็ start macro เล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูเนาะว่ามันจะวางตัวตามผมไหมนะครับ ก็เดี๋ยวให้มันวางสักตัวเดียวสัก2ตัวแบบ คือถ้ามันวางให้ผมแบบแต่ผมไม่ได้วางเองอ่ะก็คือเท่ากับว่า macro นะครับ เดี๋ยวก็ ดูกันเนาะ ครับ ตอนนี้คลิปก็ 20 นาทีแล้วนะครับ ก็ อาจจะเร่ง speed ก็อาจจะน้อยๆหน่อยนะ ครับแล้วก็ต้องเลือก map ตามที่เราทำการทำ macro ด้วยนะ ก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็ทำการ แล้วก็ quick start ไปเลย นี่มาละ ก็ เดี๋ยวนะรอก่อน macro ตรงนี้เนาะแล้วก็ select save one แล้วล่ะนะ ก็เซตตามเดิมเลยนะ ก็คือเดี๋ยว ทำการ start macro เนาะผมก็จะทำการเริ่ม macro เลยนะ เดี๋ยวหนึ่งเราแบบ save เป็น normal แล้วหนึ่ง นะ แล้วก็จะกด start macro นะครับ ก็คือทำการกดไป เนาะอันนี้ก็คือเมาส์อยู่ตรงนี้นะ เมาส์อยู่ตรงนี้ เห็นไหมมันก็วางเองเลยนะครับ อันนี้ก็คือ มันวางไม่ได้ แล้วก็ตังค์ไม่มีด้วย แล้วก็ถ้าไม่วางก็คืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราตังสัก400เดี๋ยวจะดูว่ามันจะวางตัวที่2หรือเปล่า นะ เห็นก็จะวางตัวที่2นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมันก็จะทำการทำตาม macro เราเซตไว้เลยนะ ก็ประมาณนี้การสำหรับสคริปต์ตัวนี้นะ เพราะว่าไม่อยากจะอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นว่ามันใช้งานได้จริงเนาะ สำหรับ river hub แล้วก็ Discord นะครับ จะอยู่ตรงเม้นปักหมุดเนาะ แล้วก็เว็บไซต์ด้วยนะครับ เว็บไซต์สำหรับคนที่อยากจะซื้อ World Pad นะครับ World Pad จะดียังไงก็ จะ สามารถที่จะฟังก์ชันเยอะกว่านะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไปละแจกที่วันนี้นะครับ ก็บ๊ายบาย